มากินข้าวยำและโนรารำที่ปักใต้ เสียงปีกลองดังก้องไกล เกาะแก่งหาดทรายป่าชายเลนเขียว
วันนี้ ผมบอลวิจิตรศิลป์ เราอยู่กันในรายการ สวัสดีไทยแลนด์ วันนี้เราอยู่กันที่วัด สุวรรณบรรพตนะครับ อยู่ในตำบลขนอมอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เราจะพาไปดู บรรยากาศ ภายในวัดแห่งนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไง สวยงามแค่ไหน วิจิตรขนาดไหน แล้วผมจะพาไปดูครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บันไดนะครับอ่า กำลังจะขึ้นไปบนวัด อ่าข้างบนนี้ก็จะมีวิหารนะครับหรือว่า ศาลามุมมอง มุมสูงจุดชมวิวต่างๆในวัดนี้นะครับ นี่ก็เป็นบันไดนะครับที่เก่าแก่มากแล้ว อ่าเดี๋ยวเราก็ ไปกันบนเลยครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าเดี๋ยวไม่เหนื่อยตัวนี้ ก็ได้มาถึง ด้านบนเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนได้ดูรอบๆนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับอยู่บน ภูเขานะครับ วัดสุวรรณบรรพตนะครับ นี่คืออุโบสถด้านบน ดูแล้วก็สวยงามแล้วก็เก่านะครับ เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินมายัง สถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่กำลัง จะก่อสร้าง องค์เจดีย์ นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเจดีย์อะไรนะครับแต่ว่า จากที่ดูแล้วก็ มีรูปทรงมีลักษณะ คล้ายๆกับเจดีย์ชเวดากองที่ประเทศพม่านะครับ เมืองย่างกุ้ง นะครับเป็นเจดีย์ขนาดเล็กนะครับ แต่สวยงามมากนะครับ อ่าอยู่ในทรงมอญ หรือว่าพม่า ทางภาคเหนือป้านู้นนะครับ อ่าแถวนู้น นะครับ เดี๋ยว เราก็ไปกันต่อนะครับ อ่าเป็นไงกันบ้างครับอ่าบรรยากาศที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ สำหรับวัดสุวรรณบรรพตนะครับอ่าวันนี้ก็ได้เห็นกันแล้ว นะครับอ่า ทั้งวิวหรือว่า อาจจะชมบันไดกันแล้วเมื่อกี้ อ่าโบสถ์อุโบสถเจดีย์ชเวดากองจำลองนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ ยืนอยู่ณ วัดสุวรรณบรรพตตำบล ขนอมอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ ขอ กราบลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ